ฝันเห็นงูสืบพันธุ์ให้ระวังข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านอาจจะแตกหักหรือสูญหายได้ ช่วงนี้หากมีเรื่องหนักใจ ก่อนจะไปฟังคำทำนายฝันเลขเด็ดนำโชค อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องฝันดีกับเลขนำโชคด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฝันเห็นงูสืบพันธุ์ ฝันว่าเห็นงูผสมพันธุ์กัน ทำนายฝันว่าให้ระวังข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านอาจจะแตกหักหรือสูญหายได้ ช่วงนี้หากมีเรื่องหนักใจทำให้คิดมาก ควรเข้าหาผู้ใหญ่เพื่อขอคำปรึกษา ผู้ใหญ่จะให้ความช่วยเหลือเกื้อกูล จะมีเรื่องทำให้เดือดร้อนใจหรือความไม่สบายใจจากพี่น้องของคุณเอง คำทำนายด้านความรัก คนโสดบอกได้เลยว่าช่วงนี้เสน่ห์แรงเอามากๆ มีคนที่แอบชอบและมาลุมล้อมเอาใจ หากเจอคนที่ถูกใจต้องรีบทำคะแนน คว้าหัวใจเขามาให้ได้ คนมีคู่ความรักของคุณยังไม่หวือหวามากนัก เป็นไปอย่างเรื่อยๆ แต่ก็มีโอกาสที่จะไม่เข้าใจกัน เกิดเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันได้ ขอให้ใจเย็นๆ คำทำนายด้านการงานการเงิน ช่วงนี้ให้ระวังทรัพย์สินของมีค่า คนแปลกหน้าหรือคนใกล้ชิดก็ต้องระมัดระวังเป็นอย่างดี เพราะอาจจะทำให้ถูกล้วงกระเป๋าได้ง่าย ช่วงนี้หากจะลงทุนทำการค้าหรือทำธุรกิจของตัวเอง อาจจะต้องใช้ทุนที่เก็บหอมรอมริบมาแรมปี แต่ก็จะประสบความสำเร็จยิ้มรับได้เลย ธุรกิจของคุณจะมีผู้มาขอร่วมทุนกับคุณด้วย และจะได้รับเงินก้อนใหญ่จากกิจการของคุณ เลขนำโชค 0 1 6 0 9 1 7 0 3 1 เพื่อนๆเคยฝันเห็นงูหรือเปล่าคะ เคยฝันเห็นแบบไหนลักษณะอย่างไร อย่าลืมมาเล่าให้เราฟังบ้างนะคะ ส่วนใครอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยค่ะ เพื่อนๆที่ต้องการดูคลิปทำนายฝันอย่างอื่นเกี่ยวกับงู คลิกไปที่ลิงก์ด้านบนได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ